ปิ่น เก็จมณี เคลื่อนไหวล่าสุด หลังชัดเจนสัมพันธ์ เจ เจตริน บอกเลยสตรองมาก เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก สำหรับข่าวลือ ปิ่น เก็จมณี และเจ เจตริน เป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้ว แต่ณตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าว ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานาจนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลปิ่น เก็จมณี ที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบชยาดาในงานขาวดำ ซึ่งได้ส่งไปในนามเก็จมณีพิชัยรณรงค์สงคราม ซึ่งเป็นนามสกุลเดิมของปิ่น เก็จมณี ในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าว และไม่เพียงเท่านั้น เพราะตอนนี้ทางด้านปิ่น เก็จมณีและเจเจตริน ได้ unfollow Instagram กันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านปิ่น เก็จมณี ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Instagram ส่วนตัวโดยได้โพสต์คลิปคู่กับเจ้าแมวเหมียว พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Be okay ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ